ลูกตาดำยังไม่ได้ทำพี่พจน์นะ เมื่อคืนลิเวอร์พูลแพ้ใช่ครับ แมนยูก็แพ้หัวเราะอะไร แมนยู 3-1 หรือ3โธ่แหมถ้าเป็นย้อยเย้ยคนอื่นเขา แมนยูก็แพ้อีหนู แพ้หนักกว่าอีก ถึงแพ้แต่อันดับยังไม่ขยับนะแต่แมนยูแพ้ระดับขยับนะคะ อะไร
อืมมาไม่มีปีเลย ทุกคนหนู drop เลยอ่ะ
หนูตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เนี่ย ถึงแพ้ก็ยังที่หนึ่งอยู่ใช่ฮะ
ที่หนึ่งในใจ
กี่ศูนย์ 2-1ครับ เจ๊แต๋วครับเจ๊แต๋วให้อยู่ ใช่หัวตารางแพ้เกือบหมดวันนี้อาร์เซนอลเจอใคร อาร์เซนอลเจอใครสเปอร์ยังไม่ชนะเลยสเปอร์เสมอ มีน้องหลินไหมภาคนี้โอ้โห เยอะคนเยอะจำได้ไม่หมดหรอก คนเยอะไหมพี่
ดาวนี่เท่านั้นเลย ดาว
นิวคาสเซิลไปเยือนนิวคาสเซิลป่ะ พี่ติชาบอกถ่ายแต่ยังพี่ ดู ไปเยือนนิวหรือว่าบ้านอาร์เซนอล ถ้าบ้านอาร์เซนอล อาร์เซนอลชนะ แต่ถ้าไปเยือน น้องมิ้นกระดูก <laughs> พี่เก๋บอกว่าน้องมันเป็นข้อความที่ถูกบอก น้องมิ้นกระดูกคนละเบอร์กับแพนเค้ก ครับความสวยผิดกัน <laughs> เยือน ถ้าไปเยือนหนูว่าอาร์เซนอลไม่ชนะ ใบมิ้นหน้า drop ไปเลยพี่โก้แย่งซีน เอาไปคุยกับเขาดิ พี่แซมขอบคุณครับเอาไปคุยกับเขาดิ หนูไม่ตอบกับเขาบ้างแหละ
กดหล่อจัง
ประตูไม่แน่นหรอ
โอเค
ทำไมครับปกติมัน ปิดใหม่เลย อ้าวนกอ๋อ
อุ้ยตายละ พี่ก็จะมัน เกี่ยวใช่
ทำไม